มาดูประโยชน์ของไม้อัดกันค่ะ วันนี้ Sribal Channel นะคะ จะพาคุณมาดูประโยชน์ของไม้อัดเก่าที่ผุแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ เรามาแยกกระถางดอกไม้กันค่ะ แม่บ้านก็ไม่รู้ Sribal Channel ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าสวยงามมาก รักมาก มาดูค่ะ ไม้อัดผุ มาทำปุ๋ยหมักแล้วก็รองก้นกระถางนะคะ ไม้อัดเวลาเรา รดน้ำไป เราบี้แล้วเรารดน้ำไปให้ชุ่มน้ำนะคะ เอามาผสมกับดิน แล้วเราเอามา ทำเป็นปุ๋ยหมักได้ค่ะ ดูสิกระถางเดียวนะคะ ดอกกระถางเดียว ไม้อัดผุ ใส่ลงไป ใส่ก้นกระถางนะคะ ไม่ให้ดินอัดกันแน่นนะคะ เวลารดน้ำดินจะได้ไม่แน่นนะคะ มาดูค่ะ กระถางเดียว จะได้สักกี่กระถางนะคะ มาดูค่ะ เลี้ยงมาหลายปีแล้วรักมากค่ะ ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ มีไม้อัดผุนะคะ ผสมกับดินค่ะ ผสมกับดินผสมกัน นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้ก้นกระถางนะคะ มีรูระบายระบายน้ำง่ายนะคะ ตัดเลยนี่ ไม้ผุนะคะ ไม้อัดผุชุ่มน้ำค่ะ ต้องรดน้ำเอาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ จะผสมกับดินได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ดินที่เรามีอยู่นะคะ เราก็ใส่ผลไม้อะไรวัชพืชที่เรากินไม่หมดนะคะ พวกผลไม้ เราเอามาผสมกันให้ทำเป็นปุ๋ยนะคะ ดูดอกของแม่บ้าน Sribal Channel นะคะ ทุกกระถางสวยงามนี่ค่ะ มีตัวหนอนด้วยค่ะ ดินสมบูรณ์ค่ะ ดินสมบูรณ์ มาดูกัน มาดูนะคะว่าจะได้กี่กระถาง อย่าลืมกดติดตาม Sribal Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีสิ่งดีๆให้ท่านได้ชมค่ะ ได้สามกระถางค่ะ ได้สามกระถางใหญ่ๆเลยนะคะสวัสดี